แนะนำบทอันนะบะบทอันนะบะเป็นบทมักกิยะมี40องค์การที่ถูกขนานนามว่าบทอันนะบะเ,เพราะในบทนี้มีข่าวสำคัญเกี่ยวกับวันกิยามะการฟื้นคืนชีพและการชุมนุมแก่นหลักของบทกล่าวยืนยันถึงหลักการศรัทธาแห่งการฟื้นคืนชีพซึ่งพวกมุชริกรีนปฏิเสธในเรื่องนี้อยู่ตลอดมา บทนี้ได้เริ่มโดยการบอกกล่าวเกี่ยวกับเรื่องวันเิียมะการฟื้นคืนชีพและการตอบแทนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่ของพวกกุฟฟาตมักกะได้ครุ่นคิดและกล่าวขวัญอยู่เสมอจงกระทั่งได้กลายเป็นปัญหาหลักที่มีทั้งผู้เชื่อถือและผู้ปฏิเสธต่อมาบทได้นำข้อพิสูจน์และหลักฐานมายืนยันถึงเดชานุภาพของพระเจ้าแห่งสากลโลก เพราะผู้ที่สามารถในการสร้างสิ่งที่แปลกประหลาดและมหาศจัจรรย์ย่อมไม่หมดความสามารถที่จะบังเกิดมนุษย์ขึ้นมาใหม่หลังจากได้ตายไปแล้วแล้วบทนี้ได้กล่าวถึงการฟื้นคืนชีพและได้กำหนดเวลาของมันคือวันแห่งการชี้ขาดตัดสินระหว่างปวงเบาวที่อลอ์จะทรงรวบรวมชนรุ่นก่อนๆและรุ่นหลังเพื่อการชำระสอบสวนหลังจากนั้นบทนี้ได้กล่าวถึงนรกยานนำ ซึ่งอลัลรงเตรียมไว้สําหรับพวกปฏิเสธศรัทธาและการลงโทษที่น่าอัปยศในรูปแบบและชนิดต่างๆหลังจากนั้นบทนี้ได้กล่าวถึงพวกปฏิเสธศรัทธาบทได้กล่าวถึงบรรดามุมินผู้ศรัทธาและสิ่งที่อลัลลทรงจัดเตรียมไว้ให้แก่พวกเขาซึ่งความสุขสําราญหลายรูปแบบทั้งนี้ตามํำนวนของอัลกรุรอานที่รวมไว้ระหว่างการชักชวนให้ทําความดีและการขู่สำทับให้ละเว้นความชั่ว บทนี้ได้จบลงด้วยการกล่าวถึงความหวาดกลัวของวันเกี่ยมะโดยผู้ปฏิเสธศรัทธษษาหวังที่จะให้ตัวของเขากลายเป็นฝุ่นเพื่อที่จะม่ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาและจะไม่ถูกสอบสวนบิิด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมออัมมายะสาลู พวกเขาต่างถามกันถึงเรื่องอะไรถามถึงข่าวอันสำคัญยิง่งซึ่งเป็นข่าวที่พวกเขาขัดแย้งกันอยู่เปล่าเลยพวกเขาจะได้รู้แล้วก็เปล่าเลยพวกเขาจะได้รู้ เราไม่ได้ทำให้แผ่นดินเป็นพื้นราบดอกหรือและไม่ได้เทือกเขาเป็นหลักตรึงไว้ดอกหรือแล้วเราได้บังเกิดพวกเจ้าเป็นคู่ครองกัน และเราได้ทำให้การนอนของพวกเจ้าเป็นการพักผ่อนและเราได้ทำให้กลางคืนเป็นเครื่องปกปิดร่างกายและเราได้ทำให้กลางวันเป็นที่แสวงหาเครื่องอย่างจีงเะเราในนี้ฟ وق ุมสบะชิดา่า และเราได้สร้างไว้เหนือพวกเจ้าสิ่งที่แข็งแรงทั้งเจ็ดชั้นฟ้าและเราได้ทำให้มีดวงประทีปหนึ่งที่มีแสงสว่างเจ้า และเราได้เห็นน้ำหลั่งลงมาอย่างมากมายจากก้อนเมฆเพื่อว่าเราจะได้มเมล็ดและพืชพันธุ์งอกเหยขึ้นด้วยน้ำนั้นและบรรดาเรือกสวนอนนนันหนาแน่นแท้จริงวันแห่งการตัดสินนั้นเป็นเวลาที่ถูกกำหนดไว้แล้ว วันที่สังจะถูกเป่าและพวกเจ้าก็จะมากันเป็นหมู่หมู่และชั้นฟ้าจะถูกเปิดออกแล้วก็จะมีประตูหลายบาทและเทือกเขาจะถูกให้เคลื่อนออกไป แล้วก็กลายเป็นภาพลวงแถ้จริงนลรกยานนำนั้นเป็นที่สอดสองเป็นที่กลับไปสำหรับผู้ละเมิด พวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นเป็นเวลานา ا إ พวกเขาจะไม่ได้ลิ้มรสความเย็นและเครื่องดื่มใดๆในนรกนั้นนอกจากน้ำเดือดและน้ำเลือดน้ำหนองเท่านั้น ب ب ทั้งนี้เป็นการตอบแทนอย่างคู่ควรเพราะพวกเขาไม่ได้หวังว่าจะมีการชำระสอบสวนเพราะพวกเขาปฏิเสธสัญญาณต่างๆของเราอย่างสิน้นเชิง และทุกๆสิ่งนั้นเราได้จารึกมันไว้อย่างครบถ้วนในบันทึกดังนั้นพวกเจ้าจงลิ้มรสการลงโทษเถิดเราจะไม่เพิ่มอันใดแก่พวกเจ้านอกจากการทรมานเท่านั้น ا ا. แท้จริงสำหรับบรรดาผู้ยำเกรงนั้นจะได้รับชัยชนะ เรือกสวนอันหลากหลายและองุ่นและบรรดาหญิงวัยรุ่นที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันและแก้วที่มีเครื่องดื่มเต็มเปียมในสวนสวรรค์น,นั้นพวกเขาจะไม่ได้ยินคำพูดที่ไร้สาระและกล่าวเท็จ ทั้งนี้เป็นการตอบแทนจากพระผู้อิบาลของเจ้าเป็นการประทานอย่างเพียงพอรบบ من, พระผู้อิบาลแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินและสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองคือพระผู้ทรงกรุณาพวกเขาไม่มีอำนาจที่จะกล่าวคำพูดใดๆต่อพระองค์ ยุมยกูมุรรูห์วัลมลาอิกะตุซัฟฟาลายะตะกัลลัมูนอิลลามันอะบินะละฮุรเรามานวะกอลซวาบาวันซึ่งยิบรออีลและมาลาอิกะห์จะยืนเป็นแถวพวกเขาจะไม่พูดนอกจากผู้ที่พระผู้ทรงกรุณาทรงอนุญ,ญาตให้แก่เขา และจะพูดแต่สิ่งที่ถูกต้องเท่านั้น ال ق, آ ا. นั่นคือวันแห่งความจริงดังนั้นผู้ใดประสงค์ก็ให้เขายึดทางกลับไปสู่พระผูอภิบาลของเขาเถืออิอดกรีบ ยยยยยยมมมมันนดดดรรรุุุลลลกตตาาาาาวูฟิีบแท้จริงเราได้เตือนพวกเจ้าแล้วถึงการลงโทษอันใกล้วันที่มนุษย์จะมองไปยังสิ่งที่มือทั้งสองของเขาได้ประกอบเอาไว้และผู้ปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่าโอ้ถ้าฉันเป็นดินเสียก็จะดี